สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อวานนี้กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน จำนวน 10 นาย ดำเนินการทำความสะอาด เก็บกวาดเศษใบไม้ ขยะ กิ่งไม้ บริเวณภายในศาสนสถาน เพื่อความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม มีความพร้อมในการประกอบศาสนกิจในพิธีต่างๆ ณ วัดประดิษฐ์บุปผา ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ